สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นกระบองยันกายท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ของหลวงพ่ออิฎฐ์วัดจุฬามณี นะครับ กระบองยันกายท้าวเวสสุวรรณโณนะครับจตุมหาราชิกาผู้เป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่ทางทิศเหนือ นะครับ กระบองยันกายท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับ มีความยาว 24 นิ้ว หนา 1.5 ถึง 2 นิ้วนะครับ ตลอดกระบองนะครับ แกะด้วยมือนะครับ จากไม้ต้นยาง นานะครับ ฝังเพชรแล้วก็ล้อมด้วยพลอยตอกชื่อวัดและตอกหมายเลขชัดเจนนะครับ ของพระอาจารย์อิฏฐ์วัดจุฬามณีสร้างน้อยนะครับ สร้างเพียง 99 เล่มเท่านั้นเองนะครับ ต้นยางนานะฮะเป็นไม้มงคลนะครับ ใช้ทำพวกเสื้อบ้านเสื้อเมืองนะครับ ก็คือพวกเสาหลักเมืองนั่นเองนะครับ เป็นความเชื่อมาแต่โบราณฮะทุกด้ามจะมี หมายเลข run number นะครับ น่าเก็บไว้บูชามากนะครับ ผมนำไปบูชานะครับ กระบองท้าวเวสสุ